วันนี้นะครับ เราก็จะมาทำตามคำเรียกร้องของการจัด deck มีคนขอมาพี่ดาบครับพี่จัด deck ดาบหน่อย เดี๋ยวเราจะมาให้ดูเลย เดี๋ยวก่อนอื่นมาพี่ฮิว
ครับผม
ไปพี่ด้วย ล้างมือก่อน ล้างให้สะอาดเวลาล้างนะครับ เราจะถูไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเจลมันจะแห้งนะครับ อันนี้คือกระทรวงสาธารณสุขบอกมานะครับ เราจะถูไปเรื่อยๆ เริ่มแห้งแล้วคราวนี้เรามาจะดู deck ดาบ คือ เด็กน้องๆถามมาเด็กๆถามมาคือลูกค้านี่แหละ ถามว่า deck ดาบจะจัดยังไงเริ่มต้นยังไงชุดเก่ามีไหมเอาเราเริ่มจากนี่4กล่องเลยดีกว่ามา
ครับผม
อันนี้4กล่อง ใช้ดาบนี้4กล่องนะครับ
แกะเลยนะ
แล้วก็แต่ว่าแยกเวิลด์ใน Shopee เราเป็นไงหมด ลงปุ๊บหมดลงปุ๊บหมด
หมดครับ ใช่ครับ
พี่แยกจนจะหมดอยู่แล้ว เรามาดูหลังกล่องอ้าวอุ้ยได้หลังกล่องซื้อกล่องนี้คุ้ม มีหลังกล่องมี Chaos ด้วย
โอเคออส
2 Chaos เดี๋ยวเราจะแยกออกมาว่าดาบ เดี๋ยวจะแยกดาบตัวดาบออกมานะครับ
นี่เราจัดเด็กดาบต้องเปิดให้ได้ดาบสักใบหนึ่ง หลังกล่อง นี่ไง
พี่มาแล้วนี่ buddy เรา
ได้แล้วเราหา buddy จากนี้ โอ้โห3ใบ
เดี๋ยวฮิวแยกดาบออกมาว่าเราจะใช้ไปไหนบ้างเดี๋ยวเราจะพอดไว้แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปดู
เรา
ทั้งหมดว่าต้องใช้ในอะไรบ้างนะ ก่อนจะไปดูการจัด deck ดาบนี่พี่ฮิวก็แยกก่อนแยกนั่งแยกไปเดี๋ยวเราแยกกันสดๆแกะสดๆแยกสดๆก่อนอื่นเรามาดูก่อนเราไม่ได้ทำแบบนี้มานานแล้ว การซื้อของร้านพี่นะครับ ใน Shopee หรือ Lazada สมมติดูคลิปพี่เนี่ยดูคลิปนี้นี่นั่นนู่นนี่แล้วก็เอ๊ะจะซื้อร้านพี่พงษ์ทำไงดีมันมีโควิดเนี่ยออกจากบ้านไม่ได้ก็นี่เลย สามเหลี่ยมมหัศจรรย์โป๊ะมหัศจรรย์ตรงไหนวะ นี่ มีอยู่พี่วางไว้4ลิงก์นะครับ ลิงก์แรก มีคนทำเสียงโดราเอมอนด้วยลิงก์แรกนะครับลิงก์นี้เป็นลิงก์ คลิกเข้าไปเลยครับ จะเข้าไปซื้อของใน Shopee พี่นะครับลิงก์ที่2จะเข้าไปซื้อใน Lazada ลิงก์ที่3จะเป็นเพจพี่นะครับเพจแบบว่าใครเล่น Facebook ก็ คุยทางเพจพี่ก็เข้าไปคุยรายละเอียดนู่นนี่นั่นอยากคุยอะไรก็เอามาเลย หมาคลอดแมวคลอดอะไรก็ว่าไป นะครับต่อไปลิงก์ที่4นี่เป็นการวิธีสมัคร ทาง Shopee แล้วก็ซื้อของทาง Shopee เราไปลองดูนะ อยากได้อะไรก็เข้าไปเคาะในนู้นได้เลย นี่พี่แยก deck ดาบคือไอ้กล่องเมื่อกี้เนี่ยพี่ก็แยกดาบ แยกเฉพาะดาบออกมาเราจะเหลือ ก้อนนี้เราซื้อ4กล่องก็เหลือ4ก้อน
ครับ
จัด4ก้อนเนี่ยได้ deck อะไรบ้าง
ก็มีเอาไปจัดก็เอาไปจัดสายฟ้าได้
สายฟ้าได้
แล้วก็
สายฟ้าพร้อมเล่นไหมก็คือเอาไปเสริม
เอาไปเสริมครับผมแล้วก็จะมีห้องน้ำเลเจนด์เวิลด์ห้องน้ำ
ต่อไป ห้องน้ำเสริมห้องน้ำ
แล้วก็จะมี Shadow Dragon
เสริม Shadow Dragon
Dragon World สายมังกรเงา
ก่อนงามีอีกไหมก็ประมาณนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวเก็บไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูรายละเอียด นี่เราแยกมาละได้กี่ใบฮิว
ได้ทั้งหมด15ใบแบบ
แบบละใบ
ละใบ
15ใบเราก็เลยต้องซื้อ4กล่องเพราะบางใบเราต้องใช้4ใบ
สี่กล่อง ครับ
นี่นะครับเหลืออีก3กล่องอ้อแต่ต้องอันนี้เล่นได้เลยใช่ไหมมี flag ด้วยที่ไหน
อันนี้เล่นได้เลย
ฮิวไม่โชว์ flag นี่เขาให้ flag มาด้วยนะครับ
ครับ
เราได้ถึง4ใบใส่ไปเลย4ใบมันจะเก่งมากไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่น
สี่โดนใส่ไป4ใบโดนปรับแพ้ครับ
<laughs> ต่อไปนะครับพอได้ชุดนี้แล้วเล่นได้ใช่ไหม
ครับผม
เล่นได้ก็พอสมควร
พอสมควร
แล้วเราก็เสริมด้วยชุดนี้นี่ชุดนี้มาจากไหนรู้ไหมฮิว
XCBT ครับผม
XCBT 01 และ 02 พี่เอามารวมกัน
0 ก็จะมี 01-1
คือพี่แกะ 01-1 4 กล่องแล้วก็
ครับ
02-2 อีก
02-2
4 กล่อง นี่เลยมาจาก อันเนี้ยแพ็คเนี้ยนะครับ
ครับ
พี่แกะ XBT XCBT 01-1 4 กล่องก็คืออันนี้ 4 กล่อง แล้วก็
02-2
XCBT 02-2 อีก 4 กล่องแต่อันนี้ใช้น้อยใช่ไหม
อันนี้ใช้เยอะอันนี้ใช้เยอะ1-1จะใช้เยอะ
ดาบนะอ๋อพี่จำผิดเหรออ๋อนี่สายฟ้านี่หว่าใช้เยอะดาบจะเน้นอยู่ชุดนี้นะครับใช้เยอะอันนี้ใช้ใบเดียว
ครับ ครับผม
แต่ถ้าเกิด ใครซื้อแล้วก็เอาไปใส่ดาบได้แต่ถ้าใครยังไม่ซื้อชุดนี้เนี่ยซื้อก็ไปซื้อแยกเวิลด์ได้ครับ
แยกเวอร์มีแยกให้อยู่แล้วใน
นี่ใน Shopee หรือ Lazada พี่แยกไว้แล้ว
ครับผม
ตามรูปเลยไปดูในรูปราคาเท่าไหร่
ราคา
350 บาทคุ้มนะครับชุดนี้พี่แยกเวิลด์แกะตั้ง8กล่องไงดูดิแกะตั้ง8กล่องหรือใครจะซื้อไปจัดเองก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกถ้าซื้อไปลุ้นเองเนี่ย
350ครับ ก็จะมีโอกาสได้อย่างนี้
ได้หลังกล่องนี่
นี่ยัง
ไม่ใช่ได้พวกโน้นของใหม่พี่แกะให้ดูแล้วตั้นหนึ่งไปดูในคลิปเอาว่าได้อะไรบ้าง
อ๋อ ของใหม่
อ่ะคราวนี้เรามาดูดาบ ได้เท่านี้4กล่องใช่ไหม
ครับผม
ผสมกับชุดนี้
อันนี้คือ XBT 04-1
แล้วพอเราซื้อไอ้กล่องดาบเมื่อกี้ที่พี่บอก4กล่องอะสุ่มหลังกล่องได้ตัวนี้ครับ นี่ เอามาเป็น buddy เลยไหมฮิว
เอามาเป็น buddy เลยครับ
ไม่ buddy แล้วเราจะมีส่วนประกอบอะไรอีกใบไหน
อันนี้คือนอกจากพวกนี้
นอกจากอันนี้ชุดนี้แล้วอะไรอีก
ก็จะมีเริ่มจากใบนี้ใบที่หายากก่อน
คือเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะเดี๋ยวก่อน คือพวกนี้เราไม่ต้องใส่ก็ได้ก็เก่งระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากฟูลเลยนะแบบสุดไปเลยนะ
ครับผม ก็ต้องใส่
ต้องใส่ แต่ถ้าถามแค่นี้เล่นได้ไหมฮิว
เล่นได้ครับ
เล่นได้ก็เก่งระดับหนึ่งแต่ถ้าอยากเก่งจริงๆอ่ะอันนี้นี่2ใบเอามาจากไหนฮิว
เก่งระดับหนึ่งครับ ส่งใบนี้มาจากสุ่มหลังกล่องของ XBT02 ครับ
ใช่วันนั้นพี่จำได้เพมัน ไอ้มิสเตอร์เพมันส่งปุ๊บ มันหัวเราะใหญ่เลยตอนนี้ <laughs> หัวเราะเจ็บเจ็บเจ็บตอนนี้มานั่งไล่ซื้อกันนะครับ
<laughs>
เอ๊ะทำไมมันมืดๆหนอ อ่ะแล้วก็อันนี้2ใบอันนี้4ใบ อันนี้ได้จากไหน
อันนี้4ใบได้จากกล่องนี่เลย
X
X X
S S 03-4 นี่
03 4
อันนี้มันให้กี่ใบวะ
ให้2ใบต่อ1กล่อง
ให้2ใบก็ต้องซื้อ2กล่องแต่ถ้าเกิดซื้อกล่องเดียวใช้2ใบก้อมแก้มไปได้ไหม
ครับผม ก็พอได้ครับแต่จริงๆใบนี้มันเก่ง
พอได้นะเรา มันเก่งเนาะ
ต้องใส่4 ใบ
ซื้อถ้ากล่องอะได้แค่ใช้แค่
สอง
ใบ2ใบก็
<laughs>
แค่นั้นเองก็เดี๋ยวที่เหลือก็ไปเล่นอย่างอื่นพี่แค่บอกเฉยๆส่วนใครจะซื้อ
อันเนี้ยอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ส่วนใครจะซื้อหรือไม่ซื้อเนี่ยก็ตัดสินใจเองนะครับ
ชุดเนี้ยมิสเตอร์เพมเอาไปจัดกับเด็กห้องน้ำเก่งมาก
อ๋อไปเล่นกับห้องน้ำได้ด้วย
เอาไปเล่นกับห้องน้ำได้
โอ้
แล้วก็ชุด
นะ
XBT 04-1 เนี่ยก็มีห้องน้ำด้วย
XCB 01-1 นะ
04-1 เนี่ยอันเนี้ยที่เราแยกออกไปมีห้องน้ำด้วย
X อ๋อในก้อนเนี่ยเราซื้อก้อนนี้ก็คุ้มเลยซื้อนี่แล้วก็ซื้อนี่ได้เพียบเลย
เดี๋ยวหาห้องน้ำไม่เจอ
แต่ก็ยังเล่นไม่ได้นะห้องน้ำเราต้องมีตัวเก่านะมันเป็นตัวเสริมที่เก่งต่อไป
ยังไม่ได้ห้องน้ำ ครับ
จอก กระจอกศักดิ์สิทธิ์4ใบ
หาได้จาก
มันไม่มีแล้วสิ
มันไม่มี <laughs> ชุดนี้ไม่มี
หาได้จากเลเจนด์49 บาทร้านพี่หมดไปจากโลกแล้ว
อันเนี้ยของผมมันเป็นรหัส สมัย BT
อ๋อนี่เก่ากึกเลยเหรอนี่
เก่าเกิกเลย
พี่ยิวไปขุดมาแต่จริงเนี่ย ใน49 บาทให้มา2ใบถ้าจำไม่ผิดพี่รีวิวไปละถ้าผิดขออภัยไม่รู้2หรือ4แต่น่าจะ2นะก็ซื้อ2กล่องถ้าใครมีก็ต้องไปหามานะเอ้ยไม่ใช่ใครไม่มีก็ควรจะหามาใส่แต่ไม่ใส่ได้ไหมก็อย่างตามที่บอกเราก็เล่นตามที่เรามีนะ
ครับผม ใช่ครับจริงจริงๆเนี่ยมีการ์ดอีกใบที่เราไม่ได้ใส่
อ่ะ ทำไมอ่ะ
มันหาไม่ได้แล้วคือมันเป็นการ์ดที่หายากมาก
พี่ยูก็หาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับชื่อมหาเวทไวทัส
เราอยู่ชุดไหน
โอ้ชุดเก่าแบบ HBT DBT เลยแบบ HBT อะเก่ามากอะ
โอ้โหเก่าเกินเดี๋ยวต้องรอตบเด็กๆที่มาแต่ตอนนี้เด็กๆไม่ค่อยมานะครับเพราะติด
เนี่ยชุดเนี้ยเด็กๆบางทียังไม่มีเลยครับเพราะมันเก่าเกิน
โควิดกัน กลัวติดโควิด อ๋อเหรอต้อง
เด็กๆก็ไม่ซื้อไม่ทันกัน
โอ้ไม่รู้เอาที่ไหนดีเดี๋ยวเราจะจัดเด็กว่าใช้อะไรกี่ใบอ่ะไป
ครับผม
อ้าวเสร็จแล้วแต่ก่อนอื่นพี่บอกเลยให้ ไม่เลยแวนการ์ดออกกล่องมา2แบบ
อันนี้ไฟพี่
อะไรนะ
อันนี้บัดดี้กล่องบัดดี้
พูดผิดบัดดี้บัดดี้บัดดี้ กล่องออกมา2แบบนะครับ หน้าปกเป็น
อันไหนอันนี้เป็น
นี่
Chaos Bus
บอกชื่อดิ
Chaos Bus แล้วก็กองทัพ Chaos
ใครดูการ์ตูนว่าสองคนนี้ชื่ออะไรวะ
กาโอ
กับ
กับChaos กาโอเลยไม่รู้มันเป็นตัวที่ Chaos Bus สร้างขึ้นมาเรียนแบบ
แม่เรียกชื่อคนนะชื่ออะไร
มันคือ
เนี่ยตามรูป
เรียนแบบกาโอมันชื่อกาโอเหมือนกัน
นี่นะครับสี่ด้านอีกด้านหนึ่งอีกอันหนึ่งนี่ใน
กาโออะไรไม่รู้
Shopee Lazada มีนะครับกล่องละ
99
99 บาทไอ้น้องๆจำราคาไม่ได้ดูมันดินี่นะครับ2ใบแบบละ99 บาท แล้วก็ ซองใสอย่าลืมเอาไปใส่
เอ้ยจัดเด็กเสร็จเราก็ต้องใส่ซองใส่กล่องด้วย
ซองใสแล้วก็ไปใส่กล่องนะ 75 ซอง 20 บาท ต่อไปมามีอะไรบ้าง อ๋อมีกล่องลายใหม่เข้ามาสีอันนี้ 59สีฟ้ามาใหม่เดี๋ยวจะไปลงใน
กล่อง สีฟ้า
Shopee Lazada นะเอานี่ตกลงจอก4ใบนะ
ครับผม
ทำไมมันมีจอก2แบบวะ
อันนี้มาจาก XBT 04-1 ส่วนนี้ก็เป็นของเก่า
อ๋อนี่คือ คือเอามาจากกล่องนี้
ไม่ใช่
X
XBT 04-1
อ๋อก็คือดาบ ก็คือไอ้กล่อง
กล่องของ
เนี้ยกล่องหน้าปกเนี้ย
กล่องใช่
XBT 04-1 ตามนี้เลยอันนี้4ใบ
ครับ
4ใบ
4ใบ
3 3ตาม step น้องๆมองเห็นไหมเนี่ยลองดูซิเดี๋ยวพี่ดูผ่านจอก่อน เรื่องจริงผ่านจอ ของช่องมากสีอยู่ช่องหนึ่งว่าเข้าไปนั่น
<laughs> ช่องหลากสีช่องหลากสี
แล้วนี่ที่ไปใส่ใบเดียวมาจากไหนทำไมใบเดียวอ่ะ
ใบนี้ก็คือส่วนใหญ่พวกนี้พวกที่ใส่4ใบเนี่ย4ใบ2ใบเนี่ยก็คือเป็นของที่จำเป็นต้องใช้
นี่เราไม่ใส่ monster เลยใช่ไหม
นี่ monster
อ๋อตกลงใส่ใช่ป่ะ
ใส่แต่ว่าความสามารถของมันเนี่ยคือไม่ได้ลงสนามความสามารถเมื่อถูกทิ้งจากมือ
อ่านไหนอ่านให้ฟังดิ
ความสามารถเขาเต็มๆเลย ความสามารถแรกไม่ต้องไปสนใจเพราะว่าเราไม่ call อยู่แล้วความสามารถที่2ว่าเมื่อการนี้ถูกทิ้งจากบนมือ
เดี๋ยวนะสรุปคือเอามาทิ้งใช่ไหม
เมื่อการนี้ถูกทิ้งจากบนมือนำการ์ดไปสุดจากกองการ์ดเราเข้าสู่ช่อง gauge แล้วเราจั่วการ์ด1ใบ ตัวทิ้งเต็มหมดเลยอย่างตัวนี้ overkill ก็ทิ้งการ์ด
เอามาทิ้งเฉยๆไม่มีอะไร
ทิ้งการ์ดไปก็ไม่ต้องทิ้งเราก็เท่ากับทิ้งฟรีได้ gauge เพิ่มด้วย
ได้จั่วแทนด้วย
ใช่
ไม่เสียมือ
ครับผม
แล้วก็ เดี๋ยวเอาบอกที่ไม่ใช่4แล้วกันนะ อันนี้3ใบ
ไม่3 ใบ
อันนี้ 2ใบ2ใบดูตามคลิปนะครับ
ครับ
2ใบ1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 ใบ4ใบ4ใบ4ใบอันนี้2ใบ
ครับ
แล้วก็ buddy
4ใบ
4ใบนะครับอันนี้เป็น buddy นะครับเมื่อกี้พี่แกะหลังกล่องให้ดูแล้วนี่เป็น buddy อยู่ด้วยกัน แล้วก็นี่4ใบแล้วก็นี่ flag
แฟกใบเดียว
ต้องใส่อยู่แล้วอ่ะแล้วตัวไหนเจ๋งๆเนี่ยฮิว
ก็ต้องตัวมันเลย
ตัวไหน
ตัว
ไหนดิ
buddy
ไหน skill มาสิ
ความสามารถนะครับการนี้สามารถเป็น buddy ของเราได้Equip Cost จ่าย2 gauge
ปกติเนี่ยดาบจะไม่ buddy ใช่ป่ะอาวุธต่างๆเนี่ย
ใช่
item เนี่ยต่อไป
แล้ว Equip Cost จ่าย2 gauge
Equip cost คืออะไรบอกให้เต็มๆไปเลย
Equip Cost ก็คือค่าร่ายการ์ดถ้าเกิดเป็น monster จะเรียกว่า Call Cost เป็นเวทมนต์จะเรียกว่า Cast Cost แต่ถ้าเป็น item ก็จะเรียกว่า Equip Cost
เข้าใจนะ
ทั้ง3อย่างเนี่ยเหมือนกัน แตกต่างแค่ลักษณะการ์ด
โอเคต่อไป
ต่อไปการก็สามารถการนี้บนสนามไม่สามารถถูก ของ Equip Cost เนี่ยคือ monster เราต้องไม่มี monster บนสนามด้วย
ไม่มีแล้วเพราะเราไม่ลง
ใช่ การ์ดนี้บนสนามไม่สามารถถูกทำลายได้เราไม่สามารถ call monster ลงสนามได้และเราสวมใส่ item กี่ใบก็ได้
หมายความว่าอย่างเช่นพูดเป็นภาษาพูด
ก็คือเรา
สมมติมี
ติดไปเลยเนี่ยดาบตรงเนี้ยติดกี่ใบก็ได้
ติด ติดติด
ติดไปเลย
ติด ติด
ติดไปกี่ใบก็ได้
ติดไม่มีหลุดนะปกติติดแล้วจะหลุดใช่ป่ะ
ครับ
ติดแล้วหลุดติดใบหนึ่งใบแรกหลุดถูกไหมแต่เนี่ย ถ้าติดไอ้นี่ก่อนใช่ไหม
ใช่
ติดไอ้นี่ปุ๊บมันบอกว่าติดกี่ใบก็ได้
เราจะติดกี่ใบก็ได้
ตัดแล้วก็ติดตีเข้าไป
ทุกใบก็ตีได้หมดเลย
ตีกี่ทีก็กี่ใบนั่นน่ะตีไปเลย
ก็ตามใจแล้วก็เก่งความสามารถเก่งสุดเลยเอาโชว์กันโชว์
ยังไม่โชว์ลืมยังไม่หมด
โชว์มี overkill
โอคิดว่าไง
overkill จ่าย1 gauge แล้วก็ จ่าย1 gauge แล้วทิ้งการ์ดจากมือเรา1ใบในระหว่าง turn ของเราเนี่ยนำการ์ดบริสุทธิ์จากกองการ์ดเรา5ใบลงช่อง drop แล้วก็เลือก item 3ใบนั้นอะมาสวมใส่ที่เราเลย เก่งมาก
วิธีการเล่นเราเน้นอะไร
วิธีการเล่นก็คือเราต้องลงใบนี้ให้ได้ลงใบนี้ให้ได้
หาทางเอาใบนี้มาขึ้นมือให้ได้
มีใบหาใบนี้จะเป็นใบหา
ใบนี้
การ์ดที่มีชื่อดาบราชันขึ้นมือ
ไหนดูอันนี้จากชุดไหนเนี่ย
อันนี้ชุด XBT 04-1
โอ้โหมาจากชุดเดียวกันเนี่ยนะ
ครับผม
ว่าไงความสามารถ
ความสามารถของมันก็คือ เมื่อเราสวมใส่การ์ดนี้เราสามารถทิ้งการ์ดจากมือเรา1ใบทิ้งใบนี้ได้ทิ้ง
ทิ้งไปไหนทิ้งไปไหน
ใบนี้ได้ ทิ้งใบนี้ทิ้งใบนี้
ไหน
ทิ้งใบนี้
ไหนแล้วก็ได้จั่วคืนไม่เป็นไรแล้วไงต่อ
ได้จั่วคืน เพื่อนำ item ที่มีคำว่าดาบราชันในชื่อการ์ดจากกองการ์ดเราไม่เกิน1ใบขึ้นมือเราและสับกองการ์ดเรา
ดาบราชันมีคำว่าดาบราชันไหม
ดาบราชันนี่มี
นี่อยู่ตรงไหน
อยู่ในชื่อเลยครับดาบราชันมารจุติ
เห็นไหมที่ชื่อมันนะครับดาบราชันเฮ้ยเอานี่มาดูดิ
ดาบราชินี
นี่
นี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็ได้นี่ดาบราชันแน่เราได้หลังกล่องเท่ไปเลย ใบละ100 กว่าบาทได้ใบนี้บอกให้ เริ่มหายากแล้วนะครับ
ครับ
แต่ตอนนี้บริษัทเขาปริ้นขึ้นมาใหม่พี่เลยมีของนะครับปกติก็ไม่มีหรอกอันนี้บริษัทปริ้นมาใหม่
ครับ
XBT 04-1-2 แล้วพร้อมมาพร้อมกับ XSS 04-1 กับ-2 ซึ่งเป็นเด็กเริ่มต้นของ จากพัดกับเคออสนะ
ครับผม
อันนี้ไม่อะไรมากหาใบแล้วมีตัวหายไหมนอกจากใบนี้
ตัวหาก็ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ
เรา มีการ์ดป้องกันไหม
แต่ว่าพวกการ์ดป้องกันนี่จริงๆใบหาเนี่ยเรามีหลายใบที่เป็นการ์ดจั่วใบนี้ก็ใช้จั่วได้
อันนี้จั่วคือไม่ได้หาโดยตรงก็คือจั่วหาจั่วเผื่อฟุกได้ใบนี้ก็ได้ใบนี้ก็ได้อะไรแบบนี้
เป็นการ์ดจั่ว แล้วก็ใบนี้เปิด3ใบ
ใบนี้ก็3ใบนี่ทีเด็ดเลยพี่ว่าเนี้ย
1 ใบไป gauge 1ใบลง drop แล้วก็1ใบขึ้นมือเราเปิด 3ใบเนี่ยเราเลือกได้เลยเอาอะไรก็ได้
นี่เลย นี่
แล้วก็ใบนี้
เกรดก็เพิ่มใช่ไหม
ครับผมใบนี้
ใบนี้ทำอะไร
บอกว่าทิ้งการ์ด1ใบบนมือเราจั่ว2 ใบ
แล้ว อะไรนะ
ทิ้งการ์ด1ใบบนมือเราแล้วจั่วการ์ด2ใบ
จั่ว2ใบโอ้โหนี่
เหมือนเดิมทิ้งใบนี้ เหมือนเดิมทิ้งใบนี้
อีกแล้ว มุกเดิมๆมุกเดิมๆทิ้งมันไปเราก็จั่วใบอื่นคืนมาทิ้งปุ๊บจั่วเลยหรือว่าเปิดก่อนว่าฮิว
ใช้ก็ได้กับใบใส่แล้วคุ้มมาก ถ้าทิ้งปุ๊บต้องจั่วจาก2 ใบก่อน
จั่วเลยป่ะ ฮะ
จั่ว2ใบก่อนทำเทคการ์ด1ใบให้เสร็จ ไปก่อนถึงจะทำเทคอื่นได้
โอเคถ้าเราตัวนี้เข้ามา บอกว่า ทิ้งการ์ด1ใบ เราก็ทิ้งใบนี้ไปแล้วบอกว่า
จั่ว2
จั่ว2ใบนะครับ
ครับ
พอจั่วใบนี้เสร็จเราก็จั่วใบนี้อีกทีหนึ่งไม่มีปัญหา
ต้องจั่ว2ใบจากใบนี้ก่อนถึงจะเอานำการ์ดเข้า gauge ได้ไม่งั้นเป็นฟาวล์
เฮ้ยจั่วหรือเปิดใบเนี้ยใบนี้จั่วหรือเปิด
จั่วครับ
จั่วนะ แล้วมันก็เหมือนกันแหละต้องจั่ว3ใบอยู่ดีก็ไม่แตกต่างโอเค
ไม่แต่ใบนี้ต้องนำการ์ดเข้า
พี่ลืมไปพี่นึกว่าเปิด
gauge ก่อนเราต้องจั่ว2เสร็จปุ๊บเอาเข้า gauge แล้วก็ถึงจะจั่วต่อได้
อ๋อก็คือจั่ว2ปุ๊บ skill ใบนี้เกิดพอจั่วเสร็จตาเป็นใบนี้มั่งละ
บัดดี้ไฟเนี่ยเราจะข้ามขั้นตอนไม่ได้เราต้องทำตามที่การ์ดบอก
เราก็ต้องไปที่ gauge 1จั่ว1ถูกไหม
ครับ
หลังจากทิ้งมือมันไป แล้วตัวนั้นนะเก่งไหมดาบเงินเงินเนี่ย
ดาบตัวเงินเนี่ยคือเก่งมากเก่งแต่ว่า
เก่งไหมเก่งมากนะ ทำไมใส่สองใบวะ
ขาลุกเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่จะเก่งในขารับ
ทำไมไข่ใส่สองใบวะ
คือใส่2ใบเนี่ยก็คือจริงๆ
ไม่มีตังค์ เฮ้ย
จริงๆหามาใส่มากกว่านี้ก็ได้แต่ว่ามันไม่จำเป็นขนาดนั้น
ว่ามาความสามารถอะไร
คือมันเอาไว้ กลบจุดอ่อนของ deck นี้เลยก็สามารถ ข้ามไปความสามารถเลยวีรบุรุษทุกใบในสนามเราไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถของการคู่แข่งได้
โอ้ยเก่งดีออกเนี่ย
คือจุดอ่อนของ deck นี้
หมดยังหมดยัง
ก็คือถูกทำลาย item
คือเอามาไม่ให้โดนทำลาย
มีแค่นี้แหละ ถูกต้อง
แล้วไหนบอกไม่จำเป็นวะ
คือจำเป็นแต่ว่า ก็ขอแค่ใบเดียวก็พอไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ
โอ้มันไม่ขึ้นไงมันมีดาบราชื่อดาบราชันไหม
<laughs> ชื่อดาบราชันหาได้
อ๋อหาได้โอเคน่าใส่สักสามนะพี่ว่ากันเหนียวเผื่อมันชอบมาทำลายเรา แล้วเด็กเนี่ย
คือ
เราเน้นตีเร็วอะไรยังไงวิธีเล่น
วิธีเล่นก็ เน้นตี
ก็คือหายพวกนี้ขึ้นมา
หาใบนี้ให้ได้ก่อน
หลังจากได้ใบนี้ก็หายใบนี้ขึ้นมาการทำลายอีก
ใช่ครับก็เข้ามาปุ๊บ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 แล้วก็จะมีใบตีใบตีจะมีอยู่2ใบตีหลักๆจะมี2ใบนี้เป็นใบโจมตีหลัก
ทำไมถึงใช้โจมตีหลังมันเป็นไง
ใบนี้นะ คือ
จากชุดไหนเนี่ย
จากชุดใหม่ล่าสุดเลย x-cbt
ไหน x-cbt นะครับศูนย์อะไรวะ
02-2
02-2เอาว่ามา
Equip Cost เนี่ยยากมากเลยคือ
ต้องใช้นะใบเนี้ย
ความสามารถ Equip Cost เนี่ยทิ้งการ์ดที่มีคำว่าดาบราชันในชื่อจากมือเรา1ใบแล้วก็ต้องมีวีรบุรุษ10ใบหรือมากกว่าใน drop zone แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้จากความสามารถเนี้ยสามารถไล่สดได้เลย
อะไรนะอะไรนะ ถ้าใช้จากความสามารถไหน
คือ ไอเนี้ย เปิด3ลง drop ถ้าเจอใบนี้เอามาแปะได้เลย
เอาไปเลยเหรอโอ้โห
ใบนี้จริงๆมันจะเรียกยากมากเพราะมันเก่ง
โอ้มันเก่งว่ะ
พลังโจมตี 10,000
อ๋อเฮ้ย
ในความสามารถเนี่ยในระหว่างการต่อสู้ที่การนี้โจมตีโดยไม่ใช่การ link attack ถ้าบนสนามเรามีวีรบุรุษ4ใบหรือมากกว่าคู่แข่งไม่สามารถใช้เคาน์เตอร์ได้ แล้วก็มีความสามารถ penetrate กับ double attack ถ้าตีไปเนี่ยสอง life ใช่ไหมตายเลย
ไหนตี สอง เอาทำไมวะ
เคาน์เตอร์ไม่ได้
อ๋อใช้อะไรไม่ได้เลยใช่ไหม
เคาน์เตอร์ไม่ได้เลย
ไอ้ยา เดี๋ยวเราดูต่อไป ทำไมนะเมื่อกี้มีอะไรอีกนะฮิว
จริงๆใบเนี้ยคือมันเป็น overkill overturn เนี่ยมันสู้ไอ้นี้ไม่ได้
เหรอ
เพราะว่า overturn overkill มันบอกว่าห้ามยกเลิกกับห้ามสูญเสียแต่ใบเนี้ยสั่งห้ามใช้เคาน์เตอร์
เฮ้ย
ถ้า overturn เป็นเคาน์เตอร์
อ๋อ
overkill เป็นเคาน์เตอร์เนี่ยก็คือจะใช้ไม่ได้เลย
เฮ้ยไอใบนี้บอกว่าที่พี่เอามาถามคำถามอะ
ใช่ใช่ใบนี้แหละ
แหม ไม่อยากจะเฉลยเลยรู้กันหรือยังก็ไม่รู้ไม่พูดดีกว่า
<laughs> อ้าวถ้าอย่างเงี้ยคนดูคลิปเรา เป็นการทดสอบไงถ้าเกิดดูคลิปเราเราก็ตอบได้
ต่อไป ใบไหนอีก
เนี่ย ใบนี้ลงใบนี้เลย
ใบนี้นะ
ใบนี้จริงๆเก่งมาก
เก่งมากเลยได้จากไหนเนี่ย
เก่ง ได้จาก x-cbt 01-1
ก็คือได้จากกล่องนี้
กล่องนี้
ใบเดียวเลยดาบนี่ใช้ใบเดียวเลยสำหรับไอ้นี่
ในกล่องนี้ทั้งกล่องมีใบเดียว
ถ้ารู้สึกว่า ไม่คุ้มเนี่ย ไปซื้อแยกเบอร์พี่ได้นะพี่จัดอันนี้ไว้ให้ด้วย
ใช่แยกเวอร์เรารวมใบเดียวให้แล้ว
แยกเบอร์เรารวมนี้ไปเลยว่ามา
ความสามารถก็คือ Equip Cost เนี่ยนำการ์ดบนสามเรา1ใบลงช่อง drop และจ่าย2 gauge สูงมากแต่เก่งเคาน์เตอร์ถ้าเราสั่งการ์ดของเราโจมตี3ครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ทำลายการ์ดบนสนามคู่แข่ง1ใบจากนั้นหากเรามีพลังชีวิต4หน่วยหรือต่ำกว่า stand การ์ดนี้ใช้ได้เพียงแค่ turn ละครั้งแล้วก็มี double attack พลัง7,000ใน2ทีเนี่ยได้ตีได้3ทีเนี่ยเก่งมาก
โอ้โห
แล้วทำลายการ์ดเขาได้อีก
ไหนเป็นภาษาพูดลงเรามีนี่อยู่แล้วทำไงนะ
พอเราสมมติตีเสร็จไปแล้วตีไป3ที rest อยู่
ตีมันตีได้3ทีเหรอ
ตีได้2ทีตีได้ double attack 2ที
2ทีแล้วทีที่ 3เกิดได้ไง
ตีไปสอง ต่อความสามารถตี3ใครตีก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นมันถ้าเกิดฝั่งเราตีครบ3ครั้งปุ๊บ
อ๋อครบ 3ครั้งครบอยู่แล้วล่ะดาบอ่ะ
เคาน์เตอร์ไม่ต้องจ่าย gauge อะไรทั้งนั้น stand มันเลยแล้วก็ทำลาย
stand เลยแล้วตีได้อีกทีหนึ่ง
การ์ดฝั่งข้าม1ใบ
ทำลายก่อน1ใบแล้ว
เอาคือทำลายก่อน1ใบแล้วต้องมี life 4หรือต่ำกว่าถึงจะได้ stand
โอเคถึงจะได้ stand นะ แต่ทีที่3นี้เราไอที่มันลุกมาเราต้องมี life 4 หรือ4 ลงมา
4หรือต่ำกว่า
แล้วทำลายการ์ดคู่ต่อสู้ด้วย
ทำลาย1ใบเลยเลือกเลยขึ้นเลย
แล้ววิธีใครที่เจอดาบเนี่ยเราควรจะเล่นยังไงที่จะปราบมันเนี่ย
จะปราบมันเหรอจะปราบมันก็คือ
อยากปราบมันเนี่ยเอ๊ะเราจะบอกดีไหมเนี่ยเฮ้ยมันต้องบอกมันต้องบอก
ต้องบอกจะปราบมันเนี่ยมันจะแพ้การนำขึ้นมือเพราะใบนี้คือกบจั่วแล้วคือห้ามทำลาย
ห้ามทำลายแต่ขึ้นมือได้ไหม
กลับขึ้นมือได้
เอ้าไม่นะ
deck นี้จะแพ้กลับขึ้นมือ
เฮือเช่น
เช่นเคออส
เอื้อมาอีกแล้วกูเกลียดเกออสไม่ใช่
เคออสจะมีการแล้วก็มีห้องน้ำที่เข้ามาสามจับเอาการ์ดทุกใบกลับขึ้นมือแต่ว่าการกลับขึ้นมือสามารถป้องกันได้ด้วยใบนี้
ห้องน้ำ นี่ใส่
ซึ่งใส่มาป้องกันแล้ว
เราอุดไป2ใบนะครับใบนี้ว่าไง
ใบนี้บอกว่าจากพลังชีวิต1หน่วยเป็น Equip Cost Counter วีรบุรุษทุกใบในสามเราไม่สามารถกลับขึ้นมือได้ด้วยความสามารถของคู่แข่งจนจบ turn
นี่เราต้องเอาขึ้นเองใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วนี่ได้จากชุดไหน
อันนี้ได้จากชุดใหม่ล่าสุดเหมือนกัน x-cbt 02-2
คือ ใครอยากใส่ไอ้นี่สีนี่สีอะไรก็ตามสบายนะ
จริง
นี่คือเราลองปรับดูคือ
ๆจริงๆอันเนี้ยคือจัดแบบไม่มี sideboard ถ้ามี
เรา
sideboard ยังก็ต้องใส่ไปนี้อีก2ใบเผื่อเจอ deck อื่นเราก็ต้องมี
เพื่อ
sideboard มาเปลี่ยน
sideboard นี่คือหมายถึงว่าเล่นเกิน1เกมนะ
ครับแล้วก็
เอาละหมดยัง
ยังแพ้อีก deck แพ้อาโทล่า
ฮะ โอ้เจ็ดเปียด
Overkill ของอาโทล่าบอกว่า พอใช้ Overkill ปุ๊บเนี่ยทุกใบต้องโจมตีเรามีเป็น10 ใบเลยฮะเรามีหลายใบตีไป10ทีแล้วก็
โอ้โหซวยเลย ตีเจ็บหนึ่งตีเจ็บหนึ่ง
-1ตามไปนี่อีกแต่ว่าใบนี้แก้ได้
นะ
ฮั่นแน่
ใบนี้บอกว่า
ฮั่นแน่
ถ้าเกิดเราได้รับความเสียหายที่ไม่ใช่จากการโจมตีความเสียหายนั้น-1อาโทล่ายิงทีหนึ่งก็เหลือ0 0 0 0 0เลย
ถ้าใบนี้มันอยู่ใช่ไหม
ถ้าใบนี้มันอยู่
ทำไมใส่ใบเดียววะฮิว
ก็คือจริงๆเนี่ยเราไม่ได้คิดกะมาจัดมาเจออาโทล่าไง เราก็เลยต้องใส่ไว้ใน sideboard
sideboard ต้องใส่ไว้หรือใครอยากจะใส่2ใบใครเฮ้ยเพื่อนผมนะครับอโทล่าเยอะนี่เลยแก้อโทล่าแล้วก็การกลับขึ้นมืออะไรก็เนี่ยแล้วแต่เราจะปรับ
sideboard ต้องใส่ คือมัน เราจะเก่งอาโทล่าไงใบนี้เราก็เลยใส่แค่ใบเดียว
เดี๋ยวเจอ
ถ้าเกิดต้องเจอโทล่าก็เตรียม
deck อื่นก็งั้น
sideboard ใช่เจอเกิดงาน
นะแต่มันก็ได้นะ
กันได้
deck อื่นไม่มีเลยนี่หว่าเนอะ
ก็การแบบพวกไม้ตรงไม้ตายอะไรก็ได้เพราะไม้ตายไม่ใช่การโจมตี
มาแก้โทล่าอย่างเดียว ใช่ได้ อ่ะหมดยังคราวนี้
ใบนี้พวกใบนี้ใบนี้อีกใบนี้เนี่ย
มีอีกเหรอ ว่าไง
เมื่อเราถูกโจมตีด้วยการ์ดที่มีพลังโจมตี 10,000 หรือสูงกว่า ได้รับพลังป้องกันเพิ่ม 20,000 แค่นั้นเองเลยเอาไว้เป็นใบป้องกัน
ก็ตีไม่เข้าดิ
ใช่เขาก็จะตีเราไม่เข้า
ตีมาหมื่นกูมี20,000ไม่เข้าเว้ย
พวกสายฟ้าอะไรเนี่ยจะตีหมื่นเยอะ
นี่ แต่ตีมา 9,000 เซ็งเลยขอให้พันได้ไหม
เซ็งเลย
หมดยัง
นี่ก็เป็นพวกเมนี้ก็จะเป็นที่ใส่ไปอย่างไปก็เป็นการ์ดเฉพาะทาง
เน้นนะ บอกเลยนะว่า
ครับ
แยก world พี่ขายใน Shopee นะแยก world ต่างๆของเนี่ยดาบมันจะอยู่ในนี้เยอะหน่อยก็ซื้อ4กล่องหรือก็ซื้อนี่4กล่องก็จัดดาบอันนี้ก็ได้จักรพรรดิด้วยนี่ได้ Chaos สายใหม่ด้วย อ่ะวันนี้ก็พอประมาณใครอยากได้กี่ใบก็เติมไปลดหลั่นกันนะเป็นโครงเฉยๆวันนี้ก็ไปละ
ครับผม
ไปด้วยท่านี้เลยไหมหรือจะต้องเห็นหน้าคนไหม ไม่ต้องละไปด้วยท่านี้ละ
ครับผม
ดาบดาบดาบไปแล้วครับบ๊ายบายเอาบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบาย
ดีครับ